ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวต้าพาชิมพามาที่ร้าน Noon till Night ร้านนี้เป็นร้านอาหารสไตล์ casual dining บรรยากาศสบายๆ อบอุ่นเป็นกันเอง มีมุมสำหรับมาดูเชฟทำอาหารได้เลยนะคะ นอกจากเพลิดเพลินกับการทานอาหารในจานแล้วนะคะ ยังเพลิดเพลินกับการดูเชฟทำอาหารไปด้วยค่ะเมนูนี้เป็นสปาเกตตี้อาราเบียต้าหมึกกุ้ง ซอสแดงเผ็ดน้อยพร้อมกุ้งตัวโตๆอีกเมนูหนึ่งที่อยากจะแนะนำมาให้กินก็คือหอยเชลล์ย่าง หอยเชลล์ตัวใหญ่ ๆ sear กับไฟ เสิร์ฟคู่กับดอกกระหล่ำ purée บอกเลยว่าหอยสดเด้งสู้ฟันมากจ้า ต่อที่เมนูซุปข้นกุ้ง เหมือนกินกุ้งทั้งตัวแบบไม่ต้องเคี้ยว มีความเข้มข้นของซุป ได้รสชาติกุ้งไปเต็มๆ เมนูนี้คืออกเป็ดรมควันซอส mixed berry บอกเลยค่ะว่าอกเป็ดเนื้อสีชมพู จิ้มกับซอส mixed berry กินแล้วสดชื่นเข้ากันเข้ากัน ต่อที่สเต็กปลากระพงซอสพริกหวานปลากระพงแร่ชิ้นโต ย่างในกระทะจนหนังกรอบเสิร์ฟพร้อมซอสพริกแดงรสชาติหวานอมเปรี้ยว ปิดท้ายด้วยซีซ่าสลัดร้านเขาเปิดบริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง ห้าทุ่มนะคะ หยุดทุกวันพุธเมนู signature ของที่นี่ก็จะเป็นหอยเชลล์ย่างแล้วก็
สเต็กปลากระพง
ร้านนี้มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มไว้คอยบริการ อาหารก็ตามนี้พิกัดร้านถนนพหลโยธินหลังเซ็นทรัลตรงข้ามโรงสี ใครมีร้านอื่นแนะนำเม้นมาบอกด้วยนะ